สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยการ แดงเสน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ ทำไมต้องเรียนครุศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันมีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เพราะจากที่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย บวกกับตัวดิฉันเองได้มีโอกาสเข้าฝึกอบรมกับทางมหาวิทยาลัย รวมทั้งได้คำแนะนำจากอาจารย์หลาย ๆ ท่าน และรุ่นพี่ที่กำลังศึกษาอยู่และที่จบการศึกษาไปแล้ว ดิฉันรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านเทคโนโลยี และในทุก ๆ ด้านค่ะ รวมถึงมหาวิทยาลัยสามารถผลิตนักศึกษาหลาย ๆ รุ่นที่จบออกมาได้อย่างมีคุณภาพ และจากการที่ดิฉันได้ติดตามทางเพจของมหาวิทยาลัย ดิฉันได้พบข้อมูลจากปีนี้ ว่ามหาวิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรครุศาสตร์ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ บวกกับดิฉันมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก ๆ ที่อยากจะเป็นครู ถือเป็นความโชคดีของดิฉันที่ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรนี้ ดิฉันเลยตัดสินใจที่จะเรียนหลักสูตรครุศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นอันดับแรกค่ะ อีกทั้งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ไกลจากบ้านของดิฉันนัก ดิฉันจึงคิดว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สามารถตอบโจทย์ในการเข้าศึกษาต่อของดิฉันได้ดีที่สุดค่ะ และดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าดิฉันจะได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ที่จะได้รับโอกาสเข้าไปเป็นนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ